สวัสดีครับ ผมอาจารย์เนติพิเคราะห์นะครับ ก็ได้รับเกียรติมาเป็นวิทยากรในการแนะนำกระบวนการสร้างสรรค์งานศิลปะในโครงการนะครับ จะได้แนะนำกระบวนการสร้างสรรค์ก็คือเรื่องของอ่าสร้างพื้นผิวแล้วก็พื้นก่อนที่เราจะพิมพ์ลายหรือว่าเขียนรูปภาพ เขียนสี เขียนรูปทรงหรือรูปฟอร์มต่างๆ ตัวการ์ตูนต่างๆเข้าไปนะครับ ซึ่งงานศิลปะเนี่ยเทคนิควิธีการเนี่ยมีจำนวนเยอะแยะมากมายที่นักเรียนหรือว่าผู้ที่เรียนศิลปะนะครับจะสร้างสรรค์ แล้วแต่ว่าจะหาเทคนิควิธีการของแต่ละคนนะครับ เพื่อแสดงลักษณะเฉพาะตัวของตัวเองออกมาครับ เทคนิคเป็นแค่สื่อนะครับ เป็นแค่ตัวประกอบสำคัญที่เอามาใช้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่เราต้องการนำเสนอผ่านตัวงานศิลปะนะครับ เทคนิคของการใช้ลายคำลายปั๊มนะครับ เทคนิคการเพ้นสีน้ำมัน สีอะคริลิกนะครับ เทคนิคภาพพิมพ์ ประติมากรรม การเขียน หรือแม้แต่ศิลปะที่เป็นสื่อศิลปะต่างๆ ก็คือพวกทำงานเขียนจาก iPad คอมพิวเตอร์ โปรแกรมต่างๆ ตัดต่อภาพยนตร์ก็เป็นสื่อสื่อแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสมัยใหม่นะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราจะเอามาสอนแล้วก็เป็นพื้นฐานในการเอาไปต่อยอดนะครับ ซึ่ง เทคนิคที่อาจารย์จะสอนในวันนี้นะครับ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือการสร้างพื้นผิว สร้างพื้นเฟรมนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนรูปลงไปนะครับ อาจารย์ใช้ชื่อ ของเทคนิควิธีการนี้ก็คือ การ ขังสีนะครับ หรือการ ใช้ตัวน้ำสีผสมกันเองบนเฟรมนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไป mix หรือว่าผสมผสานกับแบบที่ ใช้วิธีการปั๊มลวดลายได้นะครับ เทคนิคมันมีอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าเราใช้พื้นสีที่มันมีลักษณะความ สีที่เข้ม เราก็ใช้ ในสีที่เอามาปั๊มแบบเนี่ยให้ใช้สีอ่อนนะครับ ก็คือให้เกิด ความตัดกันคอนทราสต์ของน้ำหนักนะครับ ระหว่างสีพื้นกับสีที่เราปั๊มลงไปสมมติว่าสีพื้นเป็นสีเข้มสีม่วงสีแดงอย่างเงี้ยเราก็ใช้สีทองพวกสีพวกมุกได้สีขาวสีเงินได้สีเหลืองได้อย่างนี้เป็นต้น ในส่วนของอาจารย์นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ทั้งงานกระดาษงานที่เป็นบนเฟรมได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเอาใช้สาธิตตรงนี้มันจะเป็นเชื้อของ สีที่เป็นเชื้อน้ำเนาะเป็นสีอะคริลิกนะครับ อาจารย์จะ ให้ดูตัวอย่างผสมแค่ สามสีนะครับก็คือสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองซึ่งเป็นแม่สีนะครับพวกเราเรียนมาหมดแล้วเนาะแม่สีก็คือสามสีนี้นะครับแม่สี สีขั้นที่สองก็คือเกิดจากเอาแม่สีเนี่ยผสมกันอย่างเช่นสี แดงนะครับผสมสีเหลืองได้สีอะไรครับสีส้มใช่ไหมฮะสีแดงผสมสีน้ำเงินก็ได้สีม่วงเป็นต้นนะครับ สีน้ำเงินผสมสีเหลืองก็จะได้สีเขียวเป็นต้นนะครับก็อาจารย์เอาง่ายๆนะครับเราก็ผสมสีนะครับในเฉดของสีสีพื้นที่เป็นสี สามสีนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนักเรียนก็หา วัสดุหรือว่ากระป๋องนะครับที่สามารถผสมสีแล้วทิ้งไว้นะครับเป็นกระปุกกระปุกไว้นะครับจะเป็นจานสีก็ได้นะครับจานสีก็ได้หรือว่าเป็นถ้วยสำหรับผสมหรือว่าแก้วน้ำที่ใช้แล้วนะครับวัสดุเหลือใช้ต่างๆสามารถเอามาใช้ได้นะครับก็เราผสมให้มันให้สีเนี่ยละลายน้ำจนจน เป็นน้ำสีเลยนะครับสมมติว่าเราเราใส่สีสีไปประมาณนี้นะครับอันนี้ใช้วิธีคะเนคาดคะเนเอาเนาะว่าไม่ต้องให้มัน ใช้เยอะมากนะครับอย่างนี้ผมก็สีประมาณนี้ผมก็ใส่น้ำไปประมาณเศษ หนึ่งส่วนห้าของกระปุกนะครับ อันนี้ให้ให้ดูวิธีการผสมก่อน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผสม คนเข้าไปนะครับผสมเข้าไป ให้มันให้มันเหลวจนจนเป็นอ่าเป็นน้ำสีเลยนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันมันมันเจือจางเกินไปแล้วก็ผสมสีเข้าไป แนะนำให้คนแบบ ผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้เราก็จะได้ น้ำสีนะครับ ถ้าเป็น ตัวสีที่ไม่ใช่น้ำผสมเป็นพวกสีน้ำมันอย่างเงี้ยเราก็ใช้พวก รีซีนหรือว่าตัวเชื้อที่ผสมกับสีน้ำมันก็ใช้แทนตัวน้ำได้นะครับสามารถใช้เทคนิคนี้ได้ ศิลปินบางคนก็ใช้เทคนิคในการถังสีนะครับในการสร้างสรรค์งานเฉพาะตน โดยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ให้นักเรียนนะครับผสมนะครับ แล้วแต่เลือกเลยนะครับ สีที่ทางโครงการได้ส่งให้พวกเราเนี่ยมันมีจำนวนเยอะนะครับแล้วก็เลือกใช้สีตามใจชอบนะครับลักษณะสำคัญก็คือเราเราอย่าใช้สี สามสีเนี่ยผสมรวมกันไปทั้งหมดเพราะว่า คุณสมบัติของสีที่แม่สีสามสีผสมกันเนี่ยมันจะได้สีกลางสีกลางเนี่ยมันจะไม่สดใสมันจะเป็นสีแบบเน่าสีออกแบบน้ำตาลเข้มเกือบดำอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ไม่เหมาะที่จะเอามาทำงานสร้างสรรค์งานศิลปะให้มีสีสันที่สวยงามได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อพวกเรานะครับ นักเรียนได้เตรียมสีนะครับ น้ำสีเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการแนะนำนะครับอ่าเนี่ยอาจารย์ให้ดูนะครับ เทคนิคสีอะคริลิกเนี่ย เวลาเรา ละเลงบนกระดาษนะครับ อันนี้คือสีตัวที่อาจารย์เตรียมให้ดูนะครับ มันก็มี feeling คล้ายๆลักษณะของสีน้ำนะครับ มีลักษณะของอ การเขียนแบบสีน้ำเหมือนกัน เพราะเพราะมันก็คือสีอะคริลิกก็เชื้อน้ำเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เราจะ นิยมที่จะไม่ทำเป็นน้ำสีแบบนี้ แล้วก็มาเขียนบนกระดาษนะครับ อันนี้ก็ลอง test ดูดูบนกระดาษนะครับ ให้เราดูมันก็มีการวิ่งของสีนะครับ ถ้าเราระบายแบบสีน้ำมันก็ได้ feeling แบบสีน้ำเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะทดลองบนบนเฟรมนะครับ บนบนเฟรมที่ทางโครงการส่งไปให้พวกเรานะครับ ก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ก็จะสร้างสรรพื้นผิวพื้นอ่าพื้นสีในตัวเฟรมตรงนี้เลยนะครับ เราได้สี สามสีเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญก็คือให้นักเรียนนะครับ เตรียมนะครับ พู่กันนะครับพู่กันหรือว่าแปรงเล็กขนาดเล็กนะครับ ไว้ตามจำนวนสีที่พวกเราใช้นะครับ ก็คือเราจะใช้สี สีหนึ่ง กับ จำนวนพู่กันหนึ่งอันนะครับ เหมือนเหมือนถ้าเราถ้าเราต้องการที่จะผสมกันเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถจุ่มสีนี้แล้วก็แต่อีกสีหนึ่งแต่ว่าไม่ให้เกินสามสีนะครับ ให้ละเลงลงไปนะครับ อันนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละคน create ได้นะครับ ซึ่งการทำงานตรงนี้เราเน้นความสนุกนะครับ มีความสุขในการทำงานนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะแนะนำก็คือทุกคนต้องมีก็คือพวก แปรงนะครับ แปรงที่จะ ระบายนะครับ น้ำเปล่านะครับ แปรงกับน้ำเปล่านะครับ เราระบายบนพื้นบนพื้นเฟรมเพื่อเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้พื้นเฟรมของพวกเราเนี่ยมันชุ่มด้วยน้ำก่อนแล้วเราถึงจะละเลงสีลงไปหลายสีนะครับ สีมันก็จะวิ่งนะครับ วิ่งแล้วก็ผสมกันเองนะครับ เราก็ต้องคำนวณว่าเราควรจะวางโครงสร้างของสีไว้ยังไงนะครับ สีน้ำเงินอาจจะไว้บางจุดนี้นะครับ แล้วก็ไล่ให้เป็นสีแดงนะครับ สีเหลือง สีแดงไล่สีน้ำเงินไล่เป็นสีม่วงอย่างเงี้ยครับ เราก็มีการวางวางแผนบนพื้นเฟรมนะครับ หรือเราจะใช้ฟอกกี้ก็ได้นะครับ อันนี้อาจารย์ไม่ได้เตรียมมานะครับ ตัวฟอกกี้สำหรับฉีดให้ พื้นของเฟรมเนี่ยชุ่มน้ำก่อนก็ได้นะครับ แต่อันนี้อาจารย์จะใช้ เป็นแปรงนะครับ โอเคครับ เราก็ละเลงน้ำเปล่าบนเฟรมไปเลยนะครับ เฟรมเฟรมที่พวกเราได้นะครับลักษณะของเฟรมเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับพื้นเฟรมเนาะ เฟรมที่มีพื้นผิวที่ต่างกันก็จะให้ จังหวะของโครงสร้างของสีที่มันวิ่งหรือว่ามันเคลื่อนหากันเนี่ยต่างกันนะครับอันนี้พื้นเฟรมนี้อาจจะหยาบนิดนึงนะครับการวิ่งของสีก็อาจจะ ไม่ไม่ ไม่ดีมากนะครับแต่ก็ เล่นให้สนุกได้นะครับเราทิ้งเป็นทำเป็นหลายๆ layer ได้นะครับก็คือพื้นหนึ่งเสร็จรอให้แห้งแล้วก็ มาทำซ้ำได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลงเป็นสี สีน้ำเงินก่อนนะครับสีน้ำเงิน เราสลัดลงได้นะครับจะให้สีน้ำเงินมันเป็นสีสีพื้นนะครับ สังเกตว่าสีมันจะวิ่งนะครับวิ่งตามโครงสร้างพื้นที่เราลงสีพื้นลงน้ำเปล่าไว้นะครับ เดี๋ยวให้มันผสมกันนะครับแล้วก็สลัดสลัด กระจายเม็ดสีเข้าไปนะครับ ได้สีน้ำเงินเป็นสีพื้นนะครับนี้เป็นสีแดงครับสีแดง แดงผสมน้ำเงินนะครับจะได้ จะได้สีม่วงครับ อันนี้ส่วนข้างบนนะครับเริ่มแห้งแล้วนะครับแล้วก็ ใช้น้ำนะครับเลี้ยงเข้าไป เดี๋ยวอาจารย์จะเอาสีสีอ่อนๆนะครับ เอาสีเหลืองนะครับ ใส่ข้างบน เหลืองแดงนะครับผสมกันก็เป็นส้ม มองให้เป็น landscape ก็ได้ จังหวะของการสร้างพื้นผิวเทคนิคพวกนี้นะครับ เวลาสีแห้งนะครับ พื้นเฟรมแห้งมันก็จะทำให้สีมัน drop ลงนะครับ drop ลงอีกนิดนึง เดี๋ยวจะใช้น้ำเปล่า การลูบ ให้สีผสมกัน อาจจะมีผ้านะครับสำหรับเช็ดแปรงพู่กันนะครับ ส่วนไหนที่มันเราเรารู้สึกว่ามันเยอะไปนะครับเราสามารถซับมันออกได้หรือว่าแต่งเพิ่มเติมได้ จะคล้ายๆการเขียนสีน้ำเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญระวังแปรงขนแปรงนะครับตกลงไป จังหวะของสีที่มันขังน้ำอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าสมมติว่ามันเนี่ยมัน มันแห้งไปนะครับตรงส่วนนี้มันก็จะผสมกันอยู่นะครับแล้วมันก็อาจจะเกิดมิตินะครับเป็นมุมมองบนพื้นของตัวงานนะครับก็อาจจะสวยได้เนาะมันเป็นความบังเอิญที่เกิดจากการไล่สี เรื่องของเทคนิคนะครับทีนี้เราก็ อยากเล่นสนุกนะครับสีขังเราสามารถทำให้มันไหลขึ้นได้นะครับโดยการเอียงเฟรมนะครับ ปล่อยให้สีมันไหลเชื่อมไปข้างบนได้นะครับ เราจะสร้างมิติความสวยงามนะครับ การ เพิ่มตรงพื้นให้มันเข้มขึ้น สีน้ำเงิน เกลี่ยสีมันเข้ามานิดนึง ถ้าส่วนที่มันไม่แห้งเดี๋ยวมันก็สีมันก็จะไหลเชื่อมกัน ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้อาจารย์โอเคละสวยละแล้วก็ทิ้งรอให้มันแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนแห้งเนี่ย สีมันจะเป็นยังไงแล้วเราสามารถจะจินตนาการแล้วก็เพิ่มเติมนะครับใช้ เทคนิคของการพิมพ์ลวดลายสีนะครับในแบบฉลุที่ทางโครงการส่งให้พวกเรานะครับซึ่งมีทั้งตัวการ์ตูนมีทั้งอะไรเป็นพวกต้นกล้วยต้นไม้อะไรพวกเราสามารถเอามา mix กับเทคนิคพื้นผิวที่เราสร้างขึ้นเป็นสีสันต่างๆแบบนี้ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้วิธีการ paint แล้วก็สร้างโครงสร้างของภาพนะครับสร้างฟอร์มใหม่ด้วยวิธีการ paint เข้าไปก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน สักครู่นะครับ โอเคนะครับอ่า ระยะเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เทคนิคที่เราได้สร้างสรรค์ไว้เรียบร้อยนะครับตอนช่วงต้นนะครับตอนนี้นะครับเฟรมนะครับสีของเฟรมแห้งเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับสีสันสวยงามก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับว่าจะ สร้างสรรค์นะครับโครงสร้างของสีบนเฟรมยังไงนะครับเอาเป็นสีหนักทั้งหมดหรือว่ามีทั้งสีเบาสีหนักผสมนะครับทีนี้อาจารย์จะแนะนำนะครับต่อไปก็คือ เราได้ลวดลายที่เป็น งานที่ แม่พิมพ์ฉลุนะครับอาจารย์ก็มองว่าโครงสร้างของภาพบนเฟรมนี้นะครับเราจะสร้างเป็น ในมิติที่อยู่ในท้องทะเลหรือว่าในพื้นน้ำนะครับเราก็เลือกแบบที่เป็นพวกปลาพวกสาหร่ายพวกหอยอะไรเงี้ยครับ ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำนะครับแล้วก็มีเมฆผสมบนฟ้านิดนึงนะครับก็เป็นส่วนที่เป็นใต้บาดาลแล้วก็ท้องฟ้านะครับ แล้วก็เอาแบบที่ทาง โครงการหรือทางอาจารย์นะครับได้เตรียมให้พวกเราไปนะครับแล้วก็มาจัดวางนะครับจัดวางแบบนะครับหามุมมองนะครับ ตามจุดตามบนพื้นเฟรมนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ ให้รูปแบบของ โครงสร้างของภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นภาพหลายๆภาพผสมกันก็ได้นะครับหรือว่า ทิ้งพื้นที่นะครับทิ้งสเปซแล้วก็มีรูปทรงที่ไม่เยอะเกินไปไม่แน่นเกินไปนะครับขึ้นอยู่กับเราจัดการนะครับ อาจารย์จะใช้ลักษณะของอพิมพ์เป็นลวดลายสีทองทั้งหมดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์ได้วางโครงสร้างของ พื้น background เป็นสีสันนะครับเป็นสีที่มีโครงโครงสร้างของสีมืดๆนะครับเพื่อที่จะให้ทองนะครับเปล่งประกายสวยงามนะครับงดงามนะครับใต้ท้องทะเลอันสดใสนะครับ ทีนี้อาจารย์ลองวางให้ดูนะครับ ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราสามารถเอา จินตนาการนะครับเป็นเมืองแฟนตาซีของเรานะครับอาจจะมีพวกสัตว์ปีกนะครับสัตว์ แมลงปอหรือว่าของที่มันไม่ได้อยู่ร่วมกันนะครับเอามาอยู่ร่วมกันได้นะครับเป็นจินตนาการของเราแล้วแต่ว่าเราจะสร้างคอนเซ็ปต์นะครับให้ให้กับ รูปภาพของเรายังไงนะครับทีนี้อาจารย์จะ ถึงขั้นตอนในการพิมพ์ภาพลงไปนะครับอาจารย์ก็เอาพระเอกก่อนนะครับใช้ ก็จะมีปลาอยู่ตรงกลางนะครับหนึ่งตัวแล้วก็มีข้างบนบนน้ำขึ้นไปก็จะเป็นมีเมฆลอยอยู่นะครับสีทองทั้งหมดเนาะแล้วมีพวกสลายนะครับมีหอยนะครับ แบบที่เราพิมพ์เนี่ยเราสามารถพิมพ์ซ้ำได้นะครับหรือว่ากลับด้านได้นะครับอย่างเช่นเราพิมพ์ปลาตัวนี้หัน หันไปทางขวานะครับ แล้วก็กลับหันไปทางซ้ายได้นะครับแบบนี้ก็ใช้ได้สองด้านเลย อันนี้พิมพ์ตัวปลาก่อนนะครับ จะใช้สีทองนะครับ บีบสีลงไปนะครับ ก็ใช้ลูกประคบนะครับ ก็เหมือนที่อาจารย์แนะนำนะครับเราก็ต้องเกลี่ยสีนะครับเกลี่ยสีให้ทั่ว ตัวลูกประคบนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเวลาแบบ กับเฟรมนะครับพยายามอย่าให้เคลื่อนนะครับอย่างอาจารย์อาจารย์ไม่ ไม่ใช้เทปแปะนะครับถ้าเรายังไม่ถนัดนะครับเราก็ใช้ นะครับสกอตเทปหรือเทปโต้เนี่ยติดติดไว้นะครับไม่ให้แบบเคลื่อนที่นะครับ นี่อาจารย์อาจารย์จะใช้ มือซ้ายนะครับกดแบบไว้นะครับแล้วก็มือขวาปั๊มลงไปเลย พื้นเฟรมนะครับมันจะ มี ความ หย่อนของเฟรมอยู่นะครับดังนั้นเวลาเรากดนะครับ พยายามอย่าให้ ให้แนบลงไปนะครับให้ชิดกับเฟรมมากที่สุดนะครับ ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มสลายเข้าไป จริงๆแบบตรงนี้นะครับ เราปั๊มเราต้องรอให้ส่วนนี้แห้งก่อนนะครับเราถึงจะทำขั้นตอนต่อไปไม่งั้นแบบเราก็จะไปทับกับสีที่ยังไม่แห้งนะครับทำให้เฟรมงานเราเลอะนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราจะใช้แบบที่ไม่ไม่ทับกับ ตัวเดิม ลงไปนะครับค่อยๆ จังหวะที่เราไม่ถูนะครับให้ ปั๊มลงไปตรงๆนะครับ เก้าสิบองศา ประคบลงไปแล้วยกขึ้นนะครับตรงๆตรงข้ามกับเฟรม ลายเมฆแล้วนะครับ ถ้าใครอยากพิมพ์แบบผสมสีก็ต้องเตรียมนะครับเตรียมพื้นสีจำนวนหลายๆสีไว้นะครับ พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการให้ มันเกิดมิตินะครับหมายถึงว่าไม่ต้องให้สีทองลงชัดเกินไปนะครับเราก็ใช้วิธี ควบคุมนะครับเวลาน้ำหนักฟองน้ำลงไปนะครับก็สามารถควบคุมเป็นการไล่น้ำหนักได้นะครับ นี่อาจารย์ก็จะเพิ่ม ตัวพื้น background นะครับให้มันซ้อนกันได้ แต่ว่าแนะนำว่าต้องให้รอให้สีพื้นนะครับที่เราพิมพ์ไปข้างๆเนี่ยแห้งสนิทก่อนนะครับ แนะนำเพิ่มเข้าไปไม่งั้นสีมันก็จะทับกัน แต่ถ้ามันมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องเพิ่มกลางพื้นที่ว่างเยอะ โอเคครับก็น่าจะอันนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างให้เราดูนะครับใต้ท้องทะเล แล้วก็มีเมฆ <laughs> ก็งดงามนะครับเวลาแสงที่สะท้อนนะครับแสงสีทองเอ่อเปล่งประกายใต้ท้องทะเลนะครับพื้นก็จะเป็น background สีสันที่เราขึ้นโครงสร้างของสีไว้นะครับแล้วก็จุดที่พื้นสีเข้มๆนะครับสีทองก็จะเด่นนะครับสีทองก็จะเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนที่เป็นท้องฟ้านะครับ จังหวะพื้นที่มันเป็นโครงสร้างที่สีเข้มนะครับสีทองก็จะเด่นแต่ว่าเหลื่อมไปพื้นที่สว่างมันก็จะเป็น ไม่เด่นมากนะครับมันก็จะมีโครงสร้างที่ สีพื้นกับแบบที่เราพิมพ์ไปเชื่อมกันอยู่นะครับก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับหรือว่าเราจะสร้างสรรค์ด้วยวิธีการเขียนเพิ่มนะครับสร้างสีสันเพิ่มเติมเข้าไป นอกเหนือจากใช้เทคนิคการพิมพ์นะครับก็ให้นักเรียนลองสร้างสรรค์ดูนะครับทำงานอย่างมีความสุขนะครับและงานของเราก็จะ เห็นชื่นชมแล้วก็จะยิ้มได้นะครับโอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนเต็มที่กับการสร้างสรรค์ผลงานนะครับให้สนุกมีความสุขครับขอบคุณครับ